วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายง่ายๆบนเก้าอี้จาก KaseanChair กันค่ะ เราเริ่มจากการยกขาง่ายๆนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมาก่อนอ่ายกแล้วก็วาง
อ่า วาง
ยกแล้วก็วางข้างละประมาณห้าครั้งก่อนก็ได้ค่ะ
สลับกันก็ได้
ถ้าเกิดว่าเราทำวันแรกๆ คุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าพอมีกำลังนะคะ อาจจะเพิ่มเติมเป็นเวลาที่เรายกขึ้นมาค่ะจับปลายเท้าเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่ามันจะเป็นการช่วยสร้างกล้ามเนื้อที่ข้อเข่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเจ็บเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปล่าค่ะอ่ากดอ่ากด
จะช่วยได้
ท่าที่สอง
ท่าที่สองนะคะ ยกมือขึ้นมา ท่านี้จริงๆก็เหมือนเป็นการยืดเส้นยืดสายค่ะ อาจจะเริ่มจากสิบครั้ง แล้วขยับเป็นยี่สิบครั้งนะคะ ทีนี้ นะคะท่านี้จริงๆก็เป็นการยืดเส้นยืดสายในส่วนของคอบ่าไหล่ได้ วันนี้นะคะก็ฝากไว้สามท่าง่ายๆที่คุณสามารถทำได้บนเก้าอี้ของ KaseanChair ค่ะ